สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆจำครูพัชรินได้ไหมเอ่ยคุณครูพัชรินศรีวิไลเนี่ยคะวันนี้นะคะเราก็มาเรียนหน่วยของเล่นของใช้เหมือนเดิมแต่วันที่2เราจะมาเรียนเรื่องของใช้ค่ะ ก่อนจะเรียนเด็กๆไปฟังนิทานกันก่อนเลยค่ะไป
ณ มุมหนึ่งในห้องของเล่นของเด็กชายกอล์ฟ ของเล่นต่างๆกำลังนั่งคุยกัน วันนั้นหนูกอล์ฟใช้ฉันขว้างใส่แมวเหมียว ฉันก็เลยตกลงไปในบ่อโคลนจนคุณแม่ต้องเก็บไปล้าง
ส่วนหุ่นยนต์อย่างฉันก็โดนจับแยกแขนขาไปคนละทางฉันเจ็บน่าดูเลย ส่วนเครื่องบินอย่างฉันหนูก๊อฟไขลานจนหักฉันบินไปไหนไม่ได้อีกแล้ว
อยากบอกว่าพวกเรานี้ ของเล่นก็มีหัวใจ จะเตะขว้างปายังไง เราไม่เคยโกรธเจ้านาย
เราจะทำยังไงดีนะที่จะให้หนูก๊อฟรักพวกเราบ้าง
ฉันรู้แล้วล่ะทุกคนเอียงหูมาสิ ฉันจะบอกให้
แล้วบรรดาเหล่าของเล่น ก็ประชุมวางแผนกัน เช้าวันต่อมา กอล์ฟเดินเข้ามาในห้องของเล่น
วันนี้เราเอาลูกบอลไปขว้างใส่แมวเหมียวอีกดีกว่า ลูกบอลอยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่นี่เอง
เมื่อกอล์ฟจะเดินไปหยิบลูกบอล ทันใดนั้น ลูกบอลกลมกลมจะกลิ้งกลิ้งไปกลิ้งหนีเจ้านายไม่ให้เล่นเรา
ลูกบอลของฉันจะหนีไปไหน กลับมานะ
เมื่อกอล์ฟจะเดินไปหยิบหุ่นยนต์ ทันใดนั้น
หุ่นยนต์เดินเดินเดินไปให้ไกลเดินหนีเจ้านายไม่ให้เล่นเรา
เราไม่เล่นหุ่นยนต์ก็ได้ เล่นอย่างอื่นดีกว่า
เมื่อกอล์ฟจะเดินไปหยิบเครื่องบิน ทันใดนั้น
เครื่องบินบินบิน บินไปไกลไกลบินหนีเจ้านาย ไม่ให้เล่นเรา
เครื่องบินของฉันจะหนีไปไหน กลับมานะ
แต่ไม่ว่าก๊อฟจะเดินไปหาของเล่นอันไหน ของเล่นก็จะพากันหนีหนูก๊อฟไม่ยอมให้เล่น
ทำไมไม่มีใครยอมให้หนูก๊อฟเล่นเลย แล้วหนูก๊อฟจะต้องทำยังไงล่ะ ของเล่นจ๋า หนูก๊อฟขอโทษ กลับมาหาหนูก๊อฟเถอะนะ
ก๊อฟหยุดร้องไห้เถอะนะ พวกเราจะยอมให้หนูก๊อฟเล่นเหมือนเดิม
ของเล่นอย่างพวกเรานี้ คงมีความสุขมากมาย เจ้านายรักและดูแล เล่นแล้วเก็บเข้าที่เดิม
หนูก๊อฟสัญญาว่าต่อไปจะไม่รังแกพวกเธออีก เล่นแล้วก็จะเก็บเข้าที่ เพราะหนูก๊อฟไม่อยากให้ของเล่นน้อยใจแล้วหนีไปอีก
พวกเราแค่น้อยใจแต่ตอนนี้เราหายแล้วล่ะ
พวกเราแค่น้อยใจแต่ตอนนี้เราหายแล้วล่ะ เพราะต่อไปหนูก๊อฟจะเป็นเด็กดีและรักเรามากกว่าเดิมนะสิ
ตั้งแต่นั้นมา ก๊อฟก็เล่นของเล่นอย่างระมัดระวังและเก็บเข้าที่เรียบร้อย ของเล่นเหล่านั้นจึงอยู่เป็นเพื่อนเล่นกับก๊อฟอย่างสนุกสนานและยาวนาน
ค่ะเด็กๆฟังนิทานแล้วเด็กๆรู้จักของใช้แล้วใช่ไหมคะของใช้มีหลายประเภทนะคะมีของใช้ที่ใช้ในบ้านของใช้ในครัวเครื่องมือเครื่องใช้นะคะต่างๆนะคะเด็กๆก็ไปดูได้นะคะว่าที่บ้านของเรามีอะไรบ้างนะคะสำหรับใบงานของเด็กๆในวันนี้นะคะให้เด็กๆกากบาททับภาพที่ไม่ปลอดภัยค่ะและระบายสีภาพที่ปลอดภัยนะคะเด็กๆตั้งใจทำนะคะแล้วมาส่งคุณครูนะลูกบ๊ายบาย